สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ สาม เศรษฐกิจนะคะ เช้าวันนี้อยู่กับเรา สาม คนค่ะ คุณชมพูนุช คุณธิติกร และดิฉันพัชราค่ะ
ครับวันนี้สามเศรษฐกิจให้ความสำคัญนะครับกับกรณีที่มีการส่งพัสดุกันนะฮะแล้วก็หลังจากนี้เองเนี่ยก็มีข้อสงสัยต่างๆนานามากมายนะครับเกี่ยวข้องกับมาตรการแล้วก็กระบวนการต่างๆของไปรษณีย์ที่มีการส่งกัน
อืม เรื่องนี้นะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ
นะครับ
ติดตามกับคุณชมพูนุชกันเลยค่ะ
ครับเชิญครับ
ค่ะคุณธิติกรคุณภัทราคะต้องบอกว่าเรื่องนี้นะคะมันเริ่มมาจากกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันในโซเชียลมีเดียนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการของไปรษณีย์ไทยบังเอิญว่ามีผู้ใช้บริการท่านหนึ่งค่ะเขาโดนเหมือนกับว่ามีการประทับตาที่หน้ากล่องพัสดุนะคะบอกว่าถ้าเกิดว่าพัสดุกล่องนี้ได้รับความเสียหายทางผู้ให้ผู้ใช้บริการนั้นจะไม่มีการเรียกค่าเสียหายจากทางไปรษณีย์ไทยเพราะฉะนั้นทางผู้ใช้บริการท่านนี้ก็เลยเกิดความไม่พึงพอใจขึ้นมาแล้วก็ไปร้องเรียนนะคะผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆก็ถูกแชร์กันไปจนเป็นข่าวเป็นคราวกันขึ้นเพราะฉะนั้นค่ะเรื่องนี้นะคะก็คงจะต้องมาติดตามกันว่าทางไปรษณีย์ไทยนั้นจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้กันอย่างไรนะคะคุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาแล้วก็การชี้แจงจากทางไปรษณีย์ไทยกันสักนิดนึงค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะทางผู้บริหารของบริษัทไปรษณีย์ไทยนั้นได้ออกมายอมรับถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ชี้แจงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นความผิดพลาดของทางบริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะแต่ว่ามีการชี้แจงออกมาเหมือนกันว่ามาตรการดังกล่าวก็คือการที่มีการกำหนดนะคะให้ผู้ใช้บริการเนี่ยเซ็นชื่อยอมรับว่าจะไม่เรียกร้องค่าเสียหายกับการชำรุดที่เกิดจากการห่อหุ้มสิ่งของที่จะฝากส่งนั้นเป็นเรื่องที่จะนำมาใช้กับพัสดุที่ทางเจ้าหน้าที่ประเมินแล้วว่าการห่อหุ้มสิ่งของเหล่านั้นมีความเสี่ยงที่จะได้รับความเสียหายแล้วก็มีการแจ้งเตือนผู้ใช้บริการแล้วนะคะแต่ว่าผู้ใช้บริการนั้นอาจจะยังยืนยันนะคะว่าจะยังคงส่งพัสดุในลักษณะแบบนั้นต่อไปค่ะซึ่งทางไปรษณีย์ไทยเองก็เลยจำเป็นต้องให้ผู้ใช้บริการลงนามยินยอมเรื่องของค่าเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ยืนยันว่าจะเร่งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนเบื้องต้นจะใช้วิธีการแนะนำการห่อหุ้มสิ่งของที่ฝากส่งทางไปรษณีย์อย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็กำชับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ให้ให้ความสำคัญกับสิ่งของทุกชิ้นที่ผู้ใช้บริการนั้นได้นำมาฝากส่งนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไปดูเรื่องของอัตราการขยายตัวเกี่ยวกับปริมาณของพัสดุที่ถูกส่งผ่านทางไปรษณีย์ไทยนะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
ครับ อืม ครับ
ตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คืออัตราการขนส่งพัสดุของไปรษณีย์ไทยที่มีการขยายตัวกันปีหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะนั่นมาจากการขยายตัวของทางธุรกิจอีคอมเมิร์ซช่วยผลักดันให้ธุรกิจของไปรษณีย์ไทยนั้นขยายตัวได้ตามไปด้วยค่ะส่วนใหญ่แล้วนะคะผู้ที่ใช้บริการก็มักจะส่งพัสดุในรูปแบบของ อี เอ็ม เอส มากถึงวันละ สองแสนแปดหมื่น ชิ้นค่ะตามมาด้วยพัสดุธรรมดานะคะ สองแสนเจ็ดหมื่น ชิ้นแล้วก็พัสดุลงทะเบียนค่ะในอัตรา สองแส นห้าหมื่น ชิ้นต่อวันด้วยกันค่ะไปดูข้อมูลต่อไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเรียน ในส่วนของการให้บริการของบริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะเมื่อเทียบกันแล้วปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถ้าเทียบกันเป็นจำนวนชิ้นต้องยอมรับนะคะว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั้นเพิ่มขึ้นมามากกว่าปี ห้าสิบห้า หลายเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะคะจาก สามหมื่นหกพัน กว่าชิ้นเป็น ห้าหมื่นหกพัน กว่าชิ้นแต่ว่าข้อร้องเรียนต่างๆซึ่งก็มีอยู่ สาม รูปแบบด้วยกันก็คือพัสดุเสียหายพัสดุสูญหายแล้วก็การจัดส่งพัสดุล่าช้า ดูเปอร์เซ็นต์กันแล้วนะคะอัตราการที่เกิดปัญหาเหล่านี้ก็ค่อนข้างที่จะปรับตัวลดลงไปกันพอสมควรค่ะเพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้เองก็เป็นเป้าหมายนะคะที่ทางไปรษณีย์ไทยก็ตั้งใจนะคะว่าอยากจะแก้ไขปัญหาไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องของการเสียหายสูญหายหรือว่าล่าช้าออกไปอีกแบบนี้นะคะ เราอยากจะให้คุณผู้ฟังนะคะคุณผู้ชมได้ดูนะคะว่าในส่วนของผู้บริหารของทางบริษัทไปรษณีย์ไทยนั้นเขาคิดเห็นแล้วก็ชี้แจงในเรื่องนี้อย่างไรไปติดตามกันค่ะ
เอออันนี้ต้องทำความเข้าใจไม่ใช่มัดมือชกนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ประทับทุกห่อนะฮะเจ้าหน้าที่เนี่ยจะประเมินหรือว่าสอบถามว่าข้างในเนี่ยฝากส่งเป็นอะไรนะฮะแล้วก็ ดูสภาพการหุ้มห่อว่ามันเหมาะสมแข็งแรงหรืออะไรหรือไม่นะถ้าเป็นพวกกล่องธรรมดาเราก็ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องประทับอะไรปกติเหมือนเดิมไอ้สิ่งที่ประทับเนี่ย ถ้าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยได้ได้ได้เห็นสภาพแล้วว่ามันไม่เรียบร้อยนะฮะก็ก็อาจจะต้องแนะนำให้ไปหุ้มห่อใหม่หรือว่า หาสิ่งของที่ที่ปกป้องหรือป้องกันที่ไม่ให้ แตกหักหรือถลอกหรือ ชำรุดเสียหายเนี่ยนะฮะแต่ถ้าผู้ใช้บริการเนี่ยก็ก็ไม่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 ดำเนินการหรือว่ายืนยันที่จะส่งว่าไม่เป็นไรส่งอย่างเงี้ยก็เราก็จะให้ประทับตาว่าเออจะไม่เรียกร้องค่าเสียหายเนื่องจาก การหุ้มห่อไม่ไม่ไม่เหมาะสมถูกต้องนะฮะหรือแข็งแรงเพียงพอเนี่ยตามที่บริษัทไปรษณีย์ไทยกำหนด
ค่ะนี่ก็เป็นคำชี้แจงนะคะจากทางผู้บริหารบริษัทไปรษณีย์ไทยค่ะจริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชมน่าจะเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจการชี้แจงระหว่างเจ้าหน้าที่ของไปรษณีย์ไทยกับผู้ใช้บริการกันมากกว่านะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นว่าพัสดุนั้นอาจจะเสี่ยงต่อความเสียหายชำรุดเมื่อเจ้าหน้าที่บอกเราก็อาจจะต้องปฏิบัติตามนะคะแต่ถ้าเกิดเรายืนยันว่าเราจะจัดส่งแบบนี้แหละทั้งๆที่มีความเสี่ยงก็ต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเองนะคะ
ครับ อืม อืมครับขอบคุณครับ นั่นแหละครับปัจจุบันนี้การเติบโตของธุรกิจอีคอมเมิร์ซที่มีมากยิ่งขึ้นนะครับก็ผลักดันให้การใช้ไปรษณีย์ด้วยการส่งสินค้าผ่านพัสดุนะ
อืมค่ะ
เติบโตไปด้วยนะครับดังนั้นความเชื่อมั่นจากผู้บริโภคก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันที่วันนี้เองก็มีการออกมาทำความเข้าใจกันแล้ว
อืมต้องให้ความสำคัญกับการร้องเรียนทางผ่านทางโซเชียลมีเดียกันด้วยนะคะ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไปเร็วกันมากๆนะคะ
ครับ